พี่พงษ์
ครับ
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ
รายการนี้
ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
แต่ตัวละครก็คือเรื่องของเพลง
พี่
วันนี้ที่เรามานวด
แกอายเหรอ
คุณดู
นี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่พงษ์
วิ่งหนีอย่าให้มันหนี ก็ซึ่ง สรุปว่า ครับคุณพ่อ อืม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
พี่โตสิริฟู อยู่ดูดู
ลงก่อนลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ฟังให้ดีฟังให้ดีให้ก่อนเถอะ ก็อย่าไปเชื่อมาแล้ว
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิ
He sent in a proposal.
ไปไปก็ได้
ไป
เออเออไป
ออกไป
จบข่าวติดตามชม
ลมพัดผ่านดาว เกิดเกาหลีชุดโกสด็อกเตอร์คู่ซี้ผีคุณหมอเป็นรายการต่อไปนะครับ
หลังตึก
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ตนเองดีแต่ละ
คาริกาจารย์หน้าของเกมไม่ควรอยู่ในความผิดพลาดนะครับในความผิดพลาดนะครับ
คนที่ขยันวันแต่ละวันคือวันโชคดี
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ไปชมวินาทีประวัติศาสตร์ไทยส่งดาวเทียม ที อ สอง ทะยานขึ้นสู่ห้วงอวกาศพร้อมปฏิบัติหน้าที่เป็นดาวเทียมสำรวจโลกดวงใหม่ของไทยในวงโคจรครับ
สำหรับปั๊มนี้ครับ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาดาวเทียมรับคำสั่งเปิดระบบ
อืม
จี พี เอส แล้วนะคะ ระบบสามารถเปิดและทำงานได้ดีลากันด้วยภาพนี้
ที่บอกว่า ให้ไปไกลๆแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เนี่ย หอย อืมอืม อืม โอ้ คุยกันไม่รู้ ไม่เอืม โอเค
การรู้จักประมาณตนได้แก่การรู้จักและยอมรับว่า
อืม อืม
ตนเองมีภูมิปัญญาและความสามารถด้านไหนเพียงใด
อืมอืม อืม
และควรจะทำงานด้านไหนอย่างไร การรู้จักประมาณตนนี้จะทำให้คนเรารู้จักใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ได้ถูกต้อง เหมาะสมกับงาน และได้ประโยชน์สูงสุดเต็มตามประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้รู้จักขวนขวายศึกษาหาความรู้
อืม
และเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพที่มีอยู่ในตนเองให้ยิ่งสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาท
ดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว